สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราพนักงานอิเกียที่จะมานำเสนอสินค้าที่น่าสนใจ แฟกต้าหรือถุงฟ้าอิเกีย ด้วยคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้เป็นถุง shopping bag ได้นำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ลดการใช้ถุงพลาสติกได้ด้วย และที่สำคัญเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นอกจากถุงฟ้าใบใหญ่จุใจแล้ว เรายังชอบอิสตัดถุงซิปล็อกที่มีระบบซีลล็อกถึง สอง ชั้น ช่วยถนอมอาหารให้อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขนม ผักสด ผลไม้ แบ่งข้าวของเครื่องใช้ภายในกระเป๋าเดินทาง ทำให้สะดวกเวลาจัดเก็บด้วยนะคะ ฮอลบาร์เป็นสินค้าที่ทำให้เราสนุกกับการแยกขยะ จะง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะฮอลบาร์มีหลายขนาดตามลักษณะและประเภทของขยะ และลักษณะของพื้นที่นะคะ การออกแบบให้ฮอลบาร์มีรูโดยรอบทำให้ระบายอากาศได้ดี ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นด้วยค่ะ
โดยในช่วงนี้นะครับหลายๆคนรวมถึงผมเองมีเวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้น มีเวลาทำกิจกรรมกับลูกๆมากขึ้น โต๊ะรุ่นมามุดนะครับที่ทำให้เด็กๆเขาสามารถมานั่งทานข้าว มานั่งวาดรูปเล่นรวมถึงทำกิจกรรมต่างๆ กับคนในครอบครัวได้นะครับ ผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลทำให้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย น้ำหนักที่เบาเด็กๆเขาสามารถมาขยับหรือเคลื่อนย้ายได้ด้วยตนเองทำให้พื้นที่วิ่งเล่นของเขามีเพิ่มมากขึ้น เก้าอี้อูดเยียเป็นได้ทั้งเก้าอี้กินข้าว หรือเก้าอี้นั่งทำงานแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วยังมีพนักพิงที่สามารถรองรับสรีระของหลังทำให้ลดอาการปวดหลังได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าผลิตมาจากไม้หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลาสติกรีไซเคิลมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีมุม ปลอดภัยสำหรับเจ้าตัวเล็กในบ้านครับ
และสำหรับในสถานการณ์ที่ใครหลาย ๆ คนจะต้อง work from home หรือว่าเรียนออนไลน์อยู่บ้านแบบนี้นะครับคงจะทำให้ทุกคนน่ะเบื่อกับการที่จะต้องอยู่บ้านใช่ไหมครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ คือการปลูกต้นไม้ วานิสตง ชั้นวางต้นไม้ที่ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่ายและสวยงาม ขนาดกว้างพอที่จะให้เราจัดวางต้นไม้ได้มากพอสมควร อีกทั้งยังตอบโจทย์สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ซิลิพูเว จะช่วยวัดความชื้นในดินทำให้คุณรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องรดน้ำต้นไม้ของคุณแล้วหรือยัง แต่ต้นไม้จะโตไม่ได้เลยครับ ถ้าหากขาดเจ้าตัวนี้ วัดเต็นคลาเซ่ครับ ก็คือบัวรดน้ำนั่นเอง เพียงคุณหามุมดีๆในบ้านสักมุม วางมันทิ้งไว้เฉยๆ จะทำให้การอยู่บ้านของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ